ผู้เป็นประธานสงฆ์ในค่ำคืนนี้ เจริญพรญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมกันในงานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลศพของคุณโยมโสภาช่อม่วง ซึ่งท่านได้ทำกาลกริยาละจากโลกนี้ไปแล้ว การที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันในงานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลศพ ถือว่าเราทั้งหลายไปกันหลายงานจำไม่ได้แล้วว่าเป็นงานไหนบ้างงานใครบ้าง ซึ่งงานนี้ก็ถือว่าคนกันเองทั้งนั้นนะโยมนะ เรามารู้จักครึ่งงาน รู้จักครึ่งงาน อย่างคุณครูเอสก็รู้จักคุณครูป้อมปิ่น แล้วก็โยมที่มาจากหลังสวนโยมพี่ดาวโยมพี่จ้าป๋อโยมป้าตุ๊กหรือป้าฉลวยนะก็รู้จักดีพอสมควร เพราะนั้นถือว่าเป็นงานกันเองนะโยมนะ งานกันเองนะ พูดได้เรื่อยๆ ได้โยมตกใจนะบอกว่าพูดได้เรื่อยๆแล้วอาตมาก็พูดพอสมควรนะโยมนะ พอให้มันสมน้ำสมเนื้อนะโยมนะ มาตั้งจากหลังสวนนะโยมนะ พูดนิดเดียวไม่ มันไม่คุ้มค่าน้ำมันนะโยมนะ ก็พูดนิดหนึ่งนะโยมนะ สักเล็กน้อยนะ ก็ถือว่าเราทั้งหลายได้มาร่วมกันนะโยมนะ สร้างสรรค์คุณงามความดีเหมือนอย่างที่ครอบครัวของคุณโยมป้าเอียดได้ทำมาตลอด อย่างคุณโยมป้าเอียดก็ถือว่าเป็นชาววัดคนหนึ่งที่ เอ่อ อย่างวัดขันเงินมีงานที่ไหนมีงานเมื่อไหร่ โยมป้าเอียดก็มักจะไปช่วยเหลือเสมอ และส่วนมากจะเป็นทับหลังด้วยนะโยมนะ ทับหลังอะไรทับหลังคือไม่เปิดเผยตัว เวลาเขากินข้าวเสร็จแล้วคนที่ล้างถ้วยก็โยมป้าเอียดนี่แหละ โยมป้าเอียดคุณครูแอดยังยังโยมพี่อีกสองสามคนที่คอยช่วยเหลือกันเป็นทับหลัง ซึ่งก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ในส่วนของความเป็นชาววัดโยมนะ อีกอย่างหนึ่งงานแบบนี้ไม่ค่อยมีคนทำด้วย อย่างการล้างจานการล้างถ้วยบางคนถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้มีศักดิ์มีสีอะไรมากมายนะ แต่ว่าโยมทั้งหลายที่ไปช่วยงานวัดไม่ใช่เฉพาะโยมป้าเอียดนะ ช่วยเหลืองานต่างๆนานาโดยที่ไม่ได้นึกถึงในส่วนนี้ว่าเราไปทำบุญกันทั้งนั้น โยมไปช่วยล้างห้องน้ำบ้างไปช่วยถูพื้นบ้างนะ หลายๆคนหลายๆท่านที่ไปช่วยงานกันโดยที่ไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย หรืออาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้พูดออกมาไม่ได้บ่นโยมป้าเอียดก็ไม่บ่นโยมพี่หลายๆคนก็ไม่บ่นเวลาไปช่วยงานที่วัดขันเงินก็อาตมาไม่เคยได้ยินเสียงบ่นเลย ยังมีน้ำใจที่จะเอาของไปฝากอีกบางทีอาตมาไม่อยู่ท่านมหาจรินไม่อยู่คุณโยมป้าเอียดก็ฝากไว้กับ พี่เนนบ้างฝากไว้กับ พระที่ไปเรียนบาลีที่วัดขันเงินบ้าง เพราะนั้นถือเป็นครอบครัวของ ชาววัดอย่างแท้จริงโยมนะ ดังนั้น เมื่อ โยมป้าเอียดเกิดมีความสูญเสียขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักนะ และส่วนหนึ่ง หลวงพี่หลวงทองอาตมาได้พี่หลวงทองตอนนั้น ก็บวชที่วัดขันเงินไปเรียนบาลีอยู่เหมือนกันแล้วก็รู้จักรู้จักพอสมควรเช่นเดียวกัน ก็ ไปได้ศึกษาภาษาบาลีที่วัดขันเงิน ได้ร่วมกันศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นั่นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้น การที่เราทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมงานกันในค่ำคืนนี้โยมนะนั่นถือได้ว่าได้มาสร้างสิ่งที่เป็นกุศลเป็นคุณงามความดี การพูดธรรมะในงาน ศพก็ดีในงานต่างๆก็ดีถือว่าเป็นการพูด ให้คนที่มาในงานได้ สติให้ข้อคิดเล็กน้อยๆแก่ผู้ที่มาร่วมงานเพื่อที่จะได้ปฏิบัติอย่างถูกต้อง คนเรามักจะกลัวว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ตายเมื่อไหร่ตายเวลาไหนตายตอนไหนตายด้วยโรคอะไร มักจะกลัวอย่างนี้แต่อาตมาบอกนี่เลยว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว สิ่งที่ควรกลัวต้องกลัวว่า เมื่อเราตายไปเราพร้อมจะตายหรือยัง เราพร้อมจะละสังขารเราพร้อมจะละจากญาติพ่อแม่พี่น้องคุณที่รู้จักสนิทชิดเชื้อหรือยัง อย่าไปกลัวว่าจะตายเมื่อไหร่เพราะมันตายแน่นอนนะโยมนะพระก็ตายเหมือนกันนะโยมอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ไม่แน่ว่าจะตายเมื่อไหร่ด้วยทุกคนทุกท่านล้วนจะต้อง จากโลกนี้กันไปทั้งนั้นเพราะนั้นอย่ากลัว ว่าเราจะตายอย่างไรตายด้วยโรคอะไร มีอย่างเดียวที่เราต้องทำก็คืออย่าประมาทเท่านั้นเอง อย่าประมาทเพราะความประมาทพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นหนทางแห่งความ ตายหรือแห่งความพินาศปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นหนทางของความพินาศของความวอดวายของความตาย นะนี่คือสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวคืออย่าประมาทในการใช้ชีวิตขับรถขับราก็ดีทำมาหากินทำหน้าที่ต่างๆก็ดีให้มีสติ นั่นเป็นสิ่งที่ เราสามารถทำได้ แต่สิ่งที่พระพูดคือว่า เราจะ นึกถึงในเรื่องอะไร สำคัญที่สุดว่า อย่างที่บอกว่าความตายไม่ใช่สิ่งที่จะต้องนึกถึง หรือไม่ใช่สิ่งที่สำคัญขนาดว่าเราจะต้อง มีการพิจารณาอยู่เรื่อยๆว่าเราจะตายเมื่อใดด้วยโรคอะไรตายที่ไหนตายเวลาไหน นั่นไม่ได้สำคัญมากนะที่สำคัญคือให้นึกว่าก่อนที่เราจะตายนะเราทำหน้าที่ ของเราแล้วหรือยัง นะ ท่านพรรณนาไว้เป็นคำกลอนว่าอันว่าสัตว์ที่เกิดมาในโลกนี้จะหลีกหนีไปไหนก็ไม่พ้นเป็นเศรษฐีมีทรัพย์หรืออับจน จะหนีพ้นความตายไม่มีเลย แต่ก่อนตายขอให้เราทำหน้าที่ ทำความดีเอาไว้อย่านิ่งเฉยประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอย่าละเลย ฝึกให้เคย ทำแต่ดีจะมีคุณว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น อาศัยคำกลอนบทนี้ท่านทั้งหลายก็เป็นการชี้ให้เห็นว่าคนเราทุกคนที่เกิดมาล้วนต้องตายกันทั้งนั้นแต่ว่าหน้าที่ของเราดีหรือยัง เพียงพอหรือยังเราเป็นลูกทำหน้าที่ ลูกหรือยัง เลี้ยงดูพ่อแม่หรือยัง เลี้ยงดูพ่อแม่หรือยังบางคนอาจจะ มีคำแย้งว่าเออเรามีภาระ มีครอบมีครัวมีสามีภรรยามีลูก หน้าที่นี้อาจจะไม่ได้ดีพร้อมแต่ว่า เราได้ทำแล้วหรือยังอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญทั้งหลาย หน้าที่ของลูกเนี่ย ไม่ใช่ว่า เฉพาะเจาะจงว่า จะต้องมาคอยดูแลใกล้ชิดอย่างเดียว แม้จะไม่ได้ใกล้ชิดแต่ อย่าได้ลืมว่าเรายังมีพ่อมีแม่อยู่ ยังมีคนที่รักเราอยู่ นะ เพราะว่า เมื่อถึงเวลา ที่ ท่านละจากโลกนี้ไปแล้ว แม้จะมีเงินมากมายสักเท่าไหร่ แม้จะมีทองสูงเป็นภูเขาเหล่ากาแต่เราไม่สามารถที่จะทำให้ท่าน ได้ ลุกขึ้นมารับความรักจากเราอีกแล้ว ยกตัวอย่างโยมโสภาช่อม่วง ถ้า บุคคลที่เป็นลูก ได้มารับรู้รับทราบ หรือว่าได้ รู้สึก ว่าเราไม่ได้เป็นลูกเนี่ยและนึกถึงว่าที่ผ่านมาหน้าที่ลูกเราทำได้ดีหรือยัง นะ มาสมมติว่า ยังทำได้ไม่ดีเพียงพอ จะมาสำนึกเสียใจตอนนี้มันก็สายไปแล้ว เพราะ แม้แต่คำพูดว่ารักพ่อหรือแม้แต่น้ำสักแก้วที่เราจะหยิบยื่นให้เนี่ย โยมโสภาก็รับไม่ได้แล้ว ทำได้เพียงเอาไปวางไว้บนหีบเท่านั้นเอง ไม่ว่าข้าวปลาอาหารอะไรที่โยมเคยชอบ โยมชอบกินอะไรโยมชอบทานอะไรสิ่งใดที่โยมชอบนะ เมื่อตอนมีชีวิตตอนที่ท่านยังสามารถรับความรักจากลูกได้นะ ถ้าไม่ได้เอาไปให้ไม่ได้เอาไป ได้ บูชาตอนที่ยังเป็นอยู่ มาถึงตอนนี้ เรารู้แล้วว่ามันสายไปแล้ว สายไปที่จะทำอย่างนั้น นะ ซึ่ง ลูกบางคน ก็เป็นอย่างนี้บ้างไม่ได้หมายถึงครอบครัวนิยมนะเท่าที่อาตมาได้ได้เคย ได้ยินมาก็ดีหรือว่ามีคนมาพูดคุยให้ฟังก็ดี ลูกหลายครอบครัว จะบอกว่า ไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองก็ได้ นะ ถึงเวลาเรียนไม่เรียน ถึงเวลาที่ พ้นจาก การศึกษาเราเรียนไปก็ไม่ได้ไปประกอบอาชีพ ที่มันถูกต้องสักเท่าไหร่ บางทีก็เกมาเรเกเรเลี้ยวไหลให้พ่อแม่เป็นห่วงอยู่วันยังค่ำ นะ ภาษาบ้านอาตมาก็เรียกเน้นเกตเน้นเกตคือเกเรไปเรื่อยนะโยมเน้นเกตนะไม่ได้ สนใจที่จะทำหน้าที่ของลูก ไม่ได้สร้างความภาคภูมิใจกับพ่อแม่ด้วย ผลคะแนนในการเรียนที่ดีเพราะว่ามัวแต่จะไป ยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เช่นปัจจุบันก็ เรื่องรถ มอเตอร์ไซค์ชอบ ไปเว้นที่นั่นไปเว้นที่นี่ ยุ่งกับเรื่องโทรศัพท์มือถือ นะ เกรดสองเกรดสามนี่ไม่ค่อยเดือดร้อนเกรดสองเกรดหนึ่งไม่ค่อยเดือดร้อนแต่ถ้าโทรศัพท์ หมดตังค์เติมเงินเมื่อไหร่เดือดร้อนทันทีนะโยมนะ นะบางจะเป็นแบบนี้นะ ผลการเรียนได้มาบางทีก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ในห้องเรียนก็บางทีก็ไม่อาจจะไม่ได้ตั้งใจสักเท่าไหร่ ไม่เดือดร้อน คะแนนออกมา เกรดหนึ่งก็ดีเกรดสองก็ดีก็ไม่เดือดร้อน แต่เมื่อไรหมดเงินในโทรศัพท์มือถือนะต้องไปหาแม่ทันทีไปหาพ่อทันที ทนไม่ได้นะ คือทนไม่ได้ในสิ่งที่ไม่สมควรที่จะ ทนได้แบบนั้นหมายความว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่ว่าจะต้องให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราแสดงออกซึ่งความรักความผูกพัน ได้เต็มที่แล้วหรือยัง เป็นลูกเนี่ยได้เคย พูดดีๆกับพ่อกับแม่ได้เคย พาไปสถานที่ดีๆได้เคยชวนกินอาหารดีๆสักครั้งไหม บางคนก็ไป แทบจะไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้โยม ไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ รู้แต่ว่า เอ่อสิ่งเหล่านี้ ที่เกิดขึ้นมาเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้นมาหรือจะเกิดขึ้นแล้วก็ตาม ของที่พ่อแม่อยากได้ ของที่พ่อแม่ชอบหากินเอง เออเอาอย่างนี้นะโยมนะพ่อแม่ชอบอะไรเดี๋ยวแกก็หากินเองแหละเราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซื้อให้ไม่ต้องไปสรรหาให้หรอกนะพ่อแม่ก็มีตังค์หากินเอง บางคนพ่อแม่เป็นข้าราชการเป็นบางคนเป็น บุคคลที่มีเงินเดือนเรียกว่ามีเงินเดือนหรือว่ามี กำลังในการหา อันนั้นส่วนหนึ่งท่านทั้งหลายแต่หน้าที่ลูกอย่างไรก็หนีไม่พ้น ไม่สามารถจะปัดได้ว่าเดี๋ยวพ่อแม่หากินเองเดี๋ยวพ่อแม่ไปเที่ยวเองไปไหนเองที่เขาชอบที่พ่อแม่ได้ มีความสบายใจ อยู่ไหนสบายใจเดี๋ยวพ่อแม่ไปเองนะ จะคิดอย่างนี้พอคิดอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นว่า เพิกเฉยต่อการทำหน้าที่ นะพอเพิกเฉยต่อการทำหน้าที่แล้ว เมื่อถึงเวลาที่พ่อแม่จากโลกนี้ไป เราจะ อยากแสดงความรักสักแค่ไหน มันก็ไม่ท่วง ท่วงทัน หรือไม่ไม่ทันท่วงทีท่านทั้งหลาย ไม่ทันท่วงทีแล้วเพราะฉะนั้น เรารักใคร เราต้องการแสดงความรักกับใครเฉพาะอย่างยิ่ง บุคคลที่เป็นที่รักของเราในครอบครัวคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่เนี่ย ต้องนึกถึงตั้งแต่วันนี้ นึกถึงตั้งแต่ปัจจุบันนี้ อย่าไป นึกถึงตอนที่ หรือว่ามันหมดโอกาสแล้วนะทั้งหลาย ตอนนี้อย่างที่บอกเลยแม้เราจะมีเงินมากมายสักแค่ไหนเนี่ยแต่การจะ พาท่านให้ไปชมสถานที่สวยๆงามๆให้ท่านได้กินของที่ดีๆให้ท่านได้ รับฟังคำพูดดีๆจากเรามันหมดโอกาสไปแล้ว ถ้าเรามาคิดได้ตอนนี้ก็ถือว่ามันสายไป ดังนั้นบุคคลใดใครก็ตามที่ยังมีพ่อแม่อยู่ หรือว่ายังโชคดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพ่อแม่ พระพุทธเจ้าได้ ประทาน ตำแหน่งที่สูงอย่างยิ่ง พระมาติมาตาปิตโรเพราะพ่อแม่เป็นพรหมของลูก ดูนะ อุปจริยาติมาตาปิตโรพ่อแม่เป็นบุรพาจารย์ แล้วก็อาหุนยาติมาตาปิตโรพ่อแม่เป็นอาหุนยบุคคลคือเป็นคน ที่ลูกควรจะให้การเลี้ยงดู